สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณวันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีระกา จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนกันยายนพ.ศ. 2568 ครับฟังให้ดีนะครับชาวปีระกา เดือนกันยายนนี้ครับพลังฟ้าและดวงดาวกำลังหมุนเข้ามาส่งสัญญาณตรงถึงคนที่เกิดปีระกาเท่านั้นเลยนะครับนี่คือเดือนที่หลายสิ่งกำลังจะคลี่คลายพร้อมเปิดประตูไปสู่โอกาสใหม่ๆและบททดสอบใหม่ที่คุณต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ คนเกิดปีระกาครับคุณคือคนที่มีเสน่ห์ของความมั่นใจในตัวเองนะครับมีความมั่นใจในตัวเองสูงรู้จักเลือกรู้จักตัดสินใจแต่บางครั้งความเด็ดขาดก็ทำให้คนรอบตัวคาดเดาตัวคุณยากและเดือนกันยายนนี้ครับลักษณะเด่นเหล่านี้ของคุณเนี่ยจะถูกทดสอบอย่างจริงๆจังๆเดือนนี้พลังดวง ของคุณเนี่ยนะครับคล้ายคนที่กำลังยืนอยู่ตรงทางแยกใหญ่ มีป้ายชี้ไปหลายเส้นทางมากครับซ้ายขวาเดินหน้าถอยหลังนะครับมีเส้นหนึ่งครับที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างรวดเร็ว อีกเส้นหนึ่งจะพาคุณไปสู่ความมั่นคงระยะยาวและบางเส้นครับก็เป็นทางลัดที่ต้องแลกมาด้วยแรงที่ต้องลงแรงหนักมากกว่าเดิมอีกดังนั้นถ้าคุณกำลังรู้สึกเหมือนชีวิต กำลังชะลอตัวเดือนกันยายนนี้ครับจะทำให้คุณกลับมารู้สึกว่าทุกอย่างเคลื่อนไหวอีกครั้งแต่คุณต้องเลือกทางให้ดีนะครับแต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ ดวงด้านการงานครับ คนที่ทำงานประจำครับ คุณจะรู้สึกเหมือนคนที่ถูกดึงขึ้นเวทีใหญ่โดยไม่ทันตั้งตัวครับ งานนี้สำคัญหลายอย่างหลายประการนะครับ งานนี้ถามว่าสำคัญในมุมมองผมก็ว่าสำคัญนะครับหลายคนก็จะมองว่าโอ้โห ยังเสี่ยงอ่ะโคตรเสี่ยงมากๆเลยนะครับ งาน ประมาณนี้นะครับเราต้องมาแบกรับงานที่มันแบบโอ้ภาระอันหนักอึ้งอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อะผมบอกอย่างเงี้ยนะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะงานมันมาวางตรงหน้าคุณแล้วเขาเลือกคุณแล้วนะครับคุณต้องอย่ากลัวนะครับเพราะอันนี้จะเป็นบทพิสูจน์ครับที่จะทำให้คุณ ผ่านบททดสอบของผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานไปได้นะครับผมอยากให้คุณมองต่างออกไปเนาะนะครับบางคนได้รับงานใหม่ได้รับโปรเจกต์ใหม่เนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอ้โห อะไรวะทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องเป็นฉันทำไมไม่เป็นคนอื่นรับไว้เถอะครับมันเป็นสิ่งดีๆต่อตัวคุณทั้งนั้นนะครับตั้งใจผลิตผลงานออกมาให้ดีนะครับงานนี้จะมีแรงกดดันสูงนะครับแต่ผมคิดว่าแรงกดดันนี้มันจะทำให้คุณทำงานได้ดีขึ้นนะครับท่านจะ ทำงานภายใต้แรงกดดันนะดีอยู่แล้วแหละนะครับแต่ก็ต้องแก้ปัญหานะครับ แรงกดดันเนี่ยนะครับมันมา2มุมเนาะนะครับมุมหนึ่งมุมมองผมว่ามันทำให้เราทำงานดีขึ้นนะครับอีกมุมนึงบางคนก็อาจจะลนกดดันจนเกินไปนะครับจนทำให้งานผิดพลาดอันนี้ต้องระวังนะครับ ฝากระวังในเรื่องของการที่ต้องแก้ปัญหาแทนคนอื่นนะครับมันจะมีงานเข้ามาให้คุณแบบ ต้องแก้ปัญหาแทนคนอื่นเหมือนคนอื่นทำงานไม่ผ่านทำงานไม่ ตรวจไม่ผ่านเนี่ยนะครับแต่เขาก็ส่งมาให้คุณเป็นคนแก้นะครับแต่ผลงานคุณก็อาจจะไม่ได้ได้เนาะนะครับก็จะมองข้ามไปนะครับแต่ผมไม่ได้อยากให้คุณเลี่ยงนะครับอยากให้รับไว้นะครับเพราะถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับคุณจะกลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในโปรเจกต์ต่อๆไปแน่นอนครับส่วนด้านไหนครับที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับพลังดวงการค้าขายเนี่ยนะครับ เด่นมากๆมาแรงมากๆนะครับสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีบ้านและไลฟ์สไตล์นะครับจะได้กระแสตอบรับดีเป็นพิเศษเดือนนี้คุณอาจจะเจอลูกค้ารายใหญ่ครับที่ตัดสินใจ ซื้อแบบปิดดีลทันทีนะครับแต่ต้องระวังปัญหานะครับปัญหาอะไรครับขายของดีปัญหาอะไรครับสต็อกของไม่พอผลิตของไม่ทันนะครับหรือจัดส่งล่าช้านะครับเพราะฉะนั้นมาเจอผมวันนี้จัดระบบระเบียบให้ดีครับเพื่อไม่ให้เสียเครดิตเพราะลูกค้ารายนี้นะครับจะเป็นลูกค้าหลักของคุณซ้ำๆๆต่อไปนะครับมองภาพนะครับเขารู้จักรายเขาเป็นคนรายใหญ่นะครับคนรอบข้างเขาก็รายใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนท่านไหนครับที่ทำงานอิสระนะครับหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์นะครับคุณจะมีโอกาสได้งานจากคนที่เคยปฏิเสธคุณมาก่อนหน้านี้ครับ ได้จากไหนครับได้เพราะผลงานเก่าของคุณนั่นแหละไปสะดุดตาไปเตะตาเขานะครับในจังหวะที่เขาต้องการคนจริงๆนะครับ อย่าประมาทงานเล็กๆนะครับมีงานเล็กๆเข้ามาโอ้โหฉันได้งานใหญ่ฉันได้งานนู่นนี่งานเด่นกว่านี้ไม่เอาหรอกงานเล็กอย่ามองข้ามนะครับเพราะงานเล็กๆในเดือนนี้มันอาจเป็นบันไดสู่การได้งานใหญ่ของคุณในปลายปีนี้เลยนะครับ มาต่อกันที่ดวงด้านการเงินครับ เดือนนี้การเงินของคนปีระกาเนี่ยนะครับเหมือนน้ำขึ้นสูงสุดในรอบไตรมาสครับ จะมีรายได้เข้ามาหลายทางครับทั้งจากงานหลักงานเสริมและบางคนครับจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับให้พอหอมปากหอมคอนะครับแต่รายจ่ายเนี่ยนะครับก็เข้ามาตามติดๆเหมือนกันครับโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวบ้านนะครับจะทำให้เงินไหลออกเร็วนะครับอย่าใช้เงินนะครับกับสิ่งที่ยังไม่ได้จำเป็นนะครับเดือนนี้นี่คือเดือนที่ ถ้าคุณเก็บเงินได้ผมอยากให้เก็บนะครับเก็บได้ดีนะครับเก็บก่อนใช้จะเป็นทุนต่อยอดโครงการใหญ่ ในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนนี้ผมอยากให้คุณเริ่มเก็บเงินเลยนะครับมีเงินออกมาเยอะก็รู้จักเก็บรู้จักออมเพื่อลงทุนต่อยอดในอนาคตครับส่วนดวงด้านความรักครับคนโสดครับเดือนกันยายนนี้ครับพลังความโสดของคุณเสน่หาของคุณนี่สูงมากๆนะครับ คุณจะดูแบบโอ้โหดูน่าสนใจนะครับในสายตาของคนรอบข้างครับ ไม่ต้องพยายามอะไรเลยนะครับอาจมีคนเข้ามาพร้อมกันมากกว่า1คนแน่นอนผมบอกเลยนะครับการที่มีคนเข้ามาหาคุณมากๆแบบนี้คุณเสน่ห์แรงแบบนี้นะครับ ผมอยากให้คุณระวังคนที่เข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์หวังในตัวคุณนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยคุณได้เลยมันคือเรื่องของเวลานะครับใช้เวลาครับเพื่อพิสูจน์ใจคน แล้วคุณจะเจอความรักดีๆนะครับส่วนท่านไหนที่มีคู่ครับเดือนนี้คนที่มีคู่เนี่ยนะครับจะมีบทสนทนาสำคัญจะมีคำพูดคำจาสำคัญสำคัญนะครับอาจเป็นเรื่องอนาคตการตกลงอนาคตร่วมกันหรือการวางแผนเรื่องใหญ่ในเกี่ยวกับครอบครัวนะครับก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับอยากให้หลีกเลี่ยงครับการใช้คำพูดที่ตรงจนเกินไปนะครับบางทีคำพูดที่ตรงจนเกินไป จะเป็นคำพูดที่เข้าใจง่ายนะครับแต่บางทีความหมายเนี่ยนะครับเขาอาจจะตีความหมายอีกอย่างหนึ่งนะครับอาจจะทำให้คนรักคุณรู้สึกไม่ดีนะครับรู้สึกแย่นะครับรู้สึกถูกตัดสินว่าผิดนะครับอันนี้ก็ต้องฝากระวังกันนะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับ เดือนนี้นะครับ ปัญหาเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยนะครับ ชัดมากๆนะครับการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยจะมีผลกระทบต่อหลายๆด้านครับ ฝากดูในเรื่องของการพักผ่อนด้วยนะครับ คนที่ทำงานต่อเนื่องนะครับมาหลายวันเนี่ยนะครับ ไม่รู้จะแนะนำยังไงนะครับถ้าผมแนะนำก็เข้าใจว่างานเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะนะครับมันต้องทำต่อเนื่องหลายๆวันนะครับ ถ้าผมจะ แนะนำผมก็คงจะบอกว่า อยากให้ลอง จัดที่หลับที่นอนนะครับ หมอนผ้าห่มนะครับทำบรรยากาศในห้องนอนเนี่ยให้หอมๆนะครับ เพื่อให้คุณนอนหลับแบบหลับสนิทนะครับ ไม่ได้หลับหลับตื่นๆเนาะนะครับ การที่เรานอนหลับสนิทนะแม้เรานอนน้อยเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงทำให้เรานอนอิ่มได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าผมพูดอย่างนี้ให้คุณนอนน้อยนะครับ ผมยังอยากให้แบบโอ้โหนอนพักผ่อนให้เต็มที่อยู่นะครับ แต่ถ้าสำหรับคนไหนที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ถ้าเดือนนี้คุณเริ่มมีอาการปวดข้อบ่าไหล่นะครับ ให้รีบปรับท่านั่งหรือพักผ่อนให้มากขึ้นนะครับ เพื่อดูแลตัวเองดีๆนะครับ เพื่อดูแลตัวเองให้แข็งแรงขึ้นนะครับ เงินนะครับ หาไม่ยากหรอกครับ ถ้าร่างกายเราแข็งแรงนะครับ เงินจะหายากมากถ้าร่างกายเราเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ โอกาสไม่ได้มาหาเราทุกวันใช่ไหมครับ เพราะมันมักมาพร้อมกับบททดสอบนะครับ ถ้าคุณกล้าที่จะก้าวนะครับ กล้าที่จะรับ นั่นแหละคือทางสู่ความสำเร็จนะครับ คนที่เกิดปีระกานะครับ เดือนกันยายน 2568 นี้ คือเดือนแห่งการก้าวกระโดดเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนของชีวิตครับ ฟ้ากำลังเปิดทางให้คุณเดินไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นอย่าหยุดครับ อย่ารอ อย่าปล่อยให้ความกลัวมาดึงคุณกลับไปนะครับ และผมขอฝากพลังงานดีๆนะครับ ไว้กับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ขอให้คุณเจอโอกาสทองนะครับ ได้จับเงินล้าน เงิน10ล้าน เงิน100ล้าน และได้ใช้ชีวิตครับ ในแบบที่คุณภาคภูมิใจ ในแบบที่คุณโอเค ในแบบที่คุณชอบ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านครับ ที่รับชมรับฟัง ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่คุณรักครับ สวัสดีครับผม